ดีแม็กตู้ทึบมาเดิมๆเลย ต้องการจะให้ช่างโหลดหน้าให้จัดให้ค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้า วันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max ตอนเดียวตู้ทึบคันนี้พาลูกค้าเข้ามาค่ะ ต้องการจะทำการโหลดหน้าลงจ้านี่จ้ะก็ได้ช่างก็ได้ดึงตลับเมตรแล้วก็คุยปรึกษากับลูกค้าเนาะว่าต้องการจะลงกี่นิ้วอะไรยังไงใช้งานยังไงสรุปแล้วก็คือโหลดลงค่ะ แต่ว่ากี่นิ้วไต่จำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ก็มาจ้ะขึ้นแม่แรงเลยจ้า เดี๋ยวจะทำการถอดล้อออกมาค่ะสำหรับคันนี้ก็ต้องทำการถอดล้อถอดโช้คหรือเราจะไปถอดสปริงออกเพื่อจะได้ทำการเอาแป้นรองสปริงเนี่ยนะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นใส่สตัดที่มันสามารถปรับเกลียวโหลดยกขึ้นยกลงได้จ้าโอเคค่ะสำหรับสตัดที่ร้านเนี่ยจะเริ่มระยะแรกใส่เข้าไปเนี่ยจะเป็นโหลดหนึ่งเลยแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถปรับได้จะโหลดหนึ่งโหลดสองหรือโหลดสุดสตัดยังไงก็ได้จ้าโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวถอดยกโช้คลงมาก็จะเอาไปให้ช่างทำการกดสปริงกันจ้าอ่ะถอดยกลงมาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วไปดีกว่า เอาไปทำการเอาสปริงออกเลยค่ะนี่จ้ะเดินกันด้วยความรวดเร็วว่องไวและช่างก็ต้องวัดระยะก่อนที่จะทำการอ่าถอดฐานสปริงออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวสตัดนี่จ้ะเป็นสตัดตัวนี้ปลอกสีทองทองนี่เลย อันนี้ตัวเกลียวมันสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะนี่จ้ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะใช้โช้คเดิมแล้วก็โหลดเนาะแนะนำเป็นใส่สตัดดีกว่าค่ะ ถ้าไม่สะดวกในการเปลี่ยนโช้คนะคะ นี่จ้ะหลังจากได้ระยะเรียบร้อยแล้วช่างก็ทำการมาประกอบค่ะถอดแบบไหนใส่แบบนั้นลูกยางแหวนน็อตนะคะ ใส่เหมือนเดิมจ้าอ่าเรียบร้อยแล้วยกไปใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะมาจ้าอ่าใส่ไปเลยเหมือนเดิมค่ะถอดแบบไหนใส่แบบนั้นอย่างที่แจ้งไปเลยขันน็อตเบอร์สิบเก้าจ้า เบอร์สิบสี่ สามตัวบนค่ะอ่าให้แน่นๆเลยนะ เสร็จแล้วก็น็อตเบอร์สิบสองปีกนกสี่ตัวเลยค่ะอ่าอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าให้แน่นเลยจ้า กันมันหลุดเนาะอ่ะยึดสายเบรกใส่ เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วก็เอาล้อมาใส่เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ขอเซลฟี่นิดนึงสำหรับคันนี้ลูกค้าใส่แก้ล้อแบบไปด้วยอีกหนึ่งคู่จ้า แนะนำนะคะสำหรับรถที่โหลดเนาะจะต้องไปตั้งศูนย์แล้วก็เพื่อความนี่ก็ใส่แก้ล้อแบบไปด้วยเลยอ่ะยางจะได้ไม่กินในเนาะสำหรับรถที่โหลดเยอะสองนิ้วขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้ใส่แก้ล้อแบบไปด้วยเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทรงรถลูกค้ากัน ทรงก็จะประมาณนี้เลย เรียบร้อยแล้ววัดปอนด์แล้วก็เตรียมตัวส่งลูกค้าเลยจ้า วัดปอนด์ให้เรียบร้อยทั้งสองข้างก่อนค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์เดินทางปลอดภัยค่ะ นี่ซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์นี่จ้าหากินได้ด้วย เอาเท่ด้วยต้องแบบนี้เลยค่ะ นี่สายบรรทุกสายแบกต้องดูเลย ขอบคุณค่ะ